นั่งกอดศพ แม่แก้มใส เห็นเลือดในกาย เธอสาว เจ้าหญิงแสนหวี ที่มีประวัติ ฝันที่ เคยวาดแสนหวาน ว่าพี่จะมา คอยอยู่ ใช้ชีวิตคู่ ประคอง บัดนี้ความสุข ของเราทั้งสอง ไม่สอดคล้อง ประสาน เธอตายสนิท มาด่วนนี้ เพื่อรักศักดิ์ศรี ของกษัตริย์ รอพี่ อีกนิด มาตามนัด ขอไป เป็นญาติ ร่วมญาติ น้องจะไปอยู่ ที่ใด พี่จะขอไป อยู่ด้วย ไปรักษาความรัก ที่แสนสวย ให้คงอยู่ด้วย ทุกด้าน เราจะสิงสู่ อยู่ที่ปราสาท ก็เพื่อประกาศ ศักดิ์ศรี ประวัติเขียนชัด บ่งชี้ บันทึก ไว้ ที่ ราชาน จบเรื่องความรัก ที่รุนแรง แสนหวี ตำแหน่ง ตำนาน ใจ ใจ